ถอดรองเท้าแล้ว
พี่ตอบไม่ให้พี่ถอด
อ้าวเขาถอดรองเท้า
ไม่ต้องถอดพอดี
ถอด
พี่อะไรเห็นแล้วหรอ
อ่ะได้
รองเท้าหนูขาดรองเท้า
ว่าเห็น
รองเท้าขาด ให้เลิกซื้อคู่ใหม่เลยค่ะ
ชิดไม้ได้เลยนะ
พี่ออฟเห็นในไลฟ์นะ พี่ออฟเห็นในไลฟ์นะ
มันจะไม่เห็นนะจะเมื่อยก็ก็ถอดได้
แต่ว่าเข้าได้ ไม่ไหวแล้ว
ไม่เอาลงหน่อยไหมหรือไงเอางี้เลยไหม
มาเอาอย่างนี้เลยจบจบ
เขาเริ่มมีอัดไลฟ์กันแล้วนะคะ
ไลฟ์กันแล้วนะคะ โอเคก็
โอเคค่ะ
แป๊บนึงค่ะน้องเหมยยังเคลียร์ไม่เสร็จ
โอเคตัวเอง
เอ๊ะด่วน
คุณถอดรองเท้าให้หลิน
ฝั่งซ้ายอ่าน ฝั่งซ้าย
ติดไหมคะ
อ่ะโอเค
อยากเป็นทีมด้วย
น้องเหมยก่อนน้องเหมยขอถอดรองเท้าแป๊บนึง เมื่อยหลาย ทำไมมี
เป็นไงคะสนุกกันไหมคะพี่พี่
เออเพราะว่าดูพาด้าดูสนุกสุดเลยวันนี้ enjoy the show เวอร์
โอเค เริ่มเริ่มเริ่ม
ได้ฟังเลยอ่ะ
อ่าห้าสี่
เออ
พร้อมนะคะห้าสี่สามสองน้องหลินพูดความรู้สึกหน่อยค่ะคว้ามงสำเร็จแล้ว
อ่ะ เออ สำเร็จแล้ว
เอาจริงๆก็ มาไกลมากเพราะว่าเมื่อวานยังบอกแม่ๆทุกคนอยู่เลยว่า จะไม่เสียใจเลยถ้าเกิดว่าไม่ได้จับ มือหรือว่าไม่มงอะไรเงี้ยถ้าเข้าห้าก็ถือว่าเราทำดีแล้วก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วก็ วันนี้เสียใจอยู่อย่างเดียวค่ะที่ไม่ได้ลงไปนอนกลิ้งแล้วก็ดิ้นแล้วก็กรีดกับพื้นเพราะว่าเราดันมงใหญ่
เออจริงๆใจเรามาตอนไหนคะว่ามงแน่อะไร
ไม่ไม่ไม่ได้มาเลยค่ะขนาดตอนจับมือกับเฟิร์นก็ก็ยังไม่ได้คิดเหมือนกัน แต่ว่า ก็นั่นก็เพิ่งมารู้พร้อมทุกคนนี่แหละค่ะว่ามงยังงงๆอยู่เลยว่าต้องยังไงต่อค่ะตอนนี้
วินาทีเปลี่ยนวินาทีเปลี่ยนชีวิตเป็นยังไงบ้างจับมือกันสองคน
เปลี่ยนชีวิต เออ
คิดอะไรอยู่พูดอะไรกันอยู่
เห็นวีนกันสองคนข้างหลังตอนเดิน
เออ
อ๋อ
ออกมา
ตอนนั้นใช่ไหมบอกว่าอะไรนะ
บอกว่า
บอกว่า บอกว่า อะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เชิงว่าพูดเป็นประโยคหรือแบบว่าพูด
ไม่ใช่ภาษามนุษย์
ถอย
เออ
ค่ะ
ลงมาจับมืออะไรสักอย่าง
คือ feel แบบว่าจับได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยจับบอกให้จับอะไรอย่างเงี้ย
โฮอาฮี อะไร
เธอจะไม่จับมือหรอ
ไม่จับแต่คือหมายถึงว่า
ยังไม่ได้มีคิวยังไม่ได้เห็นว่ามีคนให้คิวว่าต้องจับ่แต่ว่าหนูเห็นแล้วหนูก็เลยบอกว่ามีแล้วค่ะจับเถอะ
ใช
แล้วเราหลินคิดว่าอะไรที่ทำให้เราสามารถแบบคว้ามงนี้มาเป็นของตัวเองได้
ตอนนี้ก็ยังตั้งคำถามอยู่กับตัวเอง ก็ น่าจะเป็นเรื่องพัฒนาการที่ใหญ่เห็นมากกว่าค่ะแล้วก็เขาน่าจะเห็นว่าหลินเป็นคนที่ อดทนแล้วก็มีความพยายามที่หมายถึงว่าคงที่ ต่อให้ตอนนี้หลินได้มงกุฎใหญ่แล้วแต่ว่าในหัวตอนนี้หลินคิดถึงเรื่องไปพม่าแล้วว่าจะต้องยังไงต่อดีให้ไม่อายละเป็น
แสดงว่าเราก็อ่า
มีความ
คิดคิดถึงเรื่องว่าเราจะอยู่ยังไงจะจมไม่จมจะแบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ใช่ตอนนี้คิดถึงเรื่องแล้วว่าสงสัยต้องลงเรียนเดินเพิ่มแล้วล่ะ
เออ
เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เลยละกันไม่ต้องพักสักวัน
เออ
โอ
แล้วคิดว่าอะไรที่ต้องรีบแบบเติมเต็มให้ตัวเอง
้
เรื่องเดิมเหมือนเดิมเลยค่ะปัญหา เดิมๆก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
อย่างสิ่งหนึ่งที่หลินถูกพูดถึงมาโดยตลอดก็คือรูปร่างน้องน้องจริงๆว่าน้องมีความคิดเห็นยังไงกับ
จริงๆเรื่องรูปร่างเนี่ยหลินก็ตอบค่อนข้างบ่อยว่าขาเรามันต่อไม่ได้จริงๆนอกจากบอสจะส่งหลินไปต่อขาก่อนซึ่งเวอินเตอร์ต้องรอสองปีซึ่งรอไม่ได้อยู่แล้วไม่มีใครรอหนูนะคะก็มันแก้ไม่ได้ค่ะแล้วก็เราจะพยายามทำอย่างอื่นให้มันมากลบจุดด้อยในจุดนี้ค่ะ
จ้ะ แต่สิ่งนี้มันทำให้น้องจริงๆน้องหลินก็แบบว่ามงได้ด้วยด้วยการที่ไม่จำเป็นต้องสูงเลยอะไรอย่างเงี้ยจะจะส่งแรงบันดาลใจนี้ยังไงบ้าง
ถูกต้อง เอาจริงๆตั้งแต่ก่อนมงหลินพูดเลยว่าถ้าหลินมงปีนี้จะเป็นการเปลี่ยนประวัติศาสตร์เกี่ยวกับนางงามไทยไปมากๆเพราะว่าผู้หญิงทุกๆคนไม่ว่าจะเตี้ยหรือว่าคิดว่าตัวเองไม่มีความเป็นนางงามเลยหรือว่าแม้แต่กระทั่งการจะทำอาชีพอื่นๆที่คิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติไม่มากพอหลินเชื่อว่าตอนนี้หลินทำให้ทุกคนเห็นแล้วนะว่าความพยายามไม่ได้ทรยศหลินแล้วนอกเหนือจากความพยายามก็คือความสม่ำเสมอความมีวินัยค่ะคือถ้าพยายามอย่างสมมติออกกำลังกายสามวันไม่ผอมนะคะ ก็ฝากถึงทุกคนค่ะไม่ว่าจะอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรก้าวออกมาแล้วลองทำก่อนอันนี้ก็นอกเหนือจากสิ่งที่หลินมองตัวเองและเห็นตัวเองในวันนี้มากๆค่ะแต่ว่ามันก็มาถึงจุดนี้ได้
จริงมีนะ
ทีนี้ทีนี้เคยสร้างความไม่มั่นใจให้เราบ้าง
เรื่องไหนคะ
เรื่องรูปร่างหรือเรื่องเสียงวิจารณ์ของคนที่แบบเข้ามาบั่นทอน
อ่า ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่หลินบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้แล้วจริงๆถ้าหลินมัวแต่คิดว่าเฮ้ยขาฉันสั้นวันนี้หลินคงไม่ได้เดินเพื่อมาเป็น Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบสี่
จริงๆมี moment หลังจากสวมมงมี moment น้ำตาคลอน้ำตาไหลบ้างไหม
ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้น้ำตาไหลเลยค่ะถ้าน้ำตาไหลก็จะเป็นเรื่องตอนนี้รองเท้ากัดอย่างแรง
เออแต่ว่าจริงๆเรารู้สึกภูมิใจอยู่ในข้างในตัวเองลึก
ภูมิใจค่ะแล้วก็ภูมิใจมากกว่านั้นก็คือได้ทำงานกับเพื่อนๆทุกๆตำแหน่งที่วันนี้ได้รับนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วทุกตำแหน่งวันนี้ก็คือสนิทกันแทบจะทุกคนเลยดีใจมากๆที่ได้ทำงานกันเป็นทีมเดียวกัน
ๆน้องเฟิร์นคะ
ครับ
หนูเอ่ออีกนิดเดียวจะถึงมงกุฎแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับตรงนี้
จ้ะ ก็รู้สึกว่าวันนี้ไม่เสียใจอะไรเลย ถ้าสังเกตก็คือ ไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าเสียใจที่ไม่มงนะคะ
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่า หนูเต็มที่มากๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แล้วก็ คือผลที่ได้มันก็โอเค เพราะว่าหนูรู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วมันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจหรือคิดย้อนหลังว่าแบบเราน่าจะทำอย่างนี้เราน่าไม่มีค่ะ อันนี้คือเฟิร์นปลดล็อกปลดล็อกตัวเองทุกอย่างจริง ๆ แล้วก็ยินดีกับเอ่อตำแหน่งของเฟิร์นที่ได้รับด้วยแล้วก็กับเพื่อนๆทุกคนด้วย
การกลับมาอีกครั้งของเราถือว่าคุ้มค่าไหมครับ
มากๆค่ะ แล้วก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแบบแรงบันดาลใจให้กับคนที่ประกวดมิสแกรนด์มาหลายปี แล้วก็อย่างปาด้าก็เหมือนกันนะคะ
อืม
เนี่ยเราสองคนอาจเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนได้ เพราะว่าคือถ้าเราสู้แล้วก็มีความพยายามแล้วก็ตั้งใจอะยังไงอะเรากลับมาเราได้มงแน่นอนค่ะ
อ่า
ใช่
จริงๆแล้ว เราเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรเราวงเชื่อไหมว่าอาถรรพ์ อาถรรพ์มงขวัญใจ
อ่
มงขวัญใจ
จะไม่มงใหญ่
า
โอ้ไม่เชื่อค่ะ ยังยังยืนยันคำเดิมว่าไม่เชื่อนะคะ เพราะว่าคือบริบทของเวทีมิสแกรนด์นะคะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ คือต่อให้แบบว่าคนเชื่อกันมาว่าอาถรรพ์แบบมงขวัญใจแล้วจะไม่มงใหญ่ อย่าไปคิดอย่างนั้น ถ้าเราคิดอย่างนั้นน่ะ เราก็ดูเหมือนคนไม่พยายามที่จะมงมงขวัญใจเลยอะไรเงี้ย คือเฟิร์นบอกไปแล้วว่าขวัญใจอะทุกคนตั้งใจหมดหมดหมดนะคะรอบขวัญใจอะไม่ว่าใคร แล้วเฟิร์นได้มันมาเฟิร์นก็ภูมิใจมากๆค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะหยุดแค่มงขวัญใจก็ยังสู้ต่อมาจนถึงตำแหน่งนี้ค่ะ
จับมือถึงสองรอบ
วันนี้
จับมือถึงสองครั้ง
อะไรนะคะ ใช
ความรู้สึกวันนั้นกับวันนี้ต่างกันยังไง
่ เออต่างกันมากค่ะ เพราะว่านี่ก็คือเป็นรอบตัดสินชะตาชีวิตนะเนาะมันก็รอบสุดท้ายแล้วที่เราแบบว่าทำกันมาเป็นแบบเดือนกว่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเออวันนี้วันสุดท้ายแล้วเอาเหอะมันจะเปลี่ยนชีวิตเราแล้ว
อืม
ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจกับทุกตำแหน่ง
มีมงรองหนึ่งแล้วหลังจากนี้ทวีฉ่ำกว่าเดิมไหมคะ
ฉ่ำกว่าเดิมแน่นอนเพราะเราก็มีมงอ่ะเนาะเออมีตั้งสองมงอ่ะเนาะ
อ่า เอ
เพราะเรา
เออ
อ
มีฉายาใบบีนเนาะ
ก็วินได้ อะไรนะคะ
ฉายาใบบีน
ใบวินใบวินแฮชแท็กใบวินมิสแกรนด์ค่ะ
เออ อ่าอ่ะน้องสุพรมาค่ะเป็นยังไงบ้างไม่เป็น
อ่า ใบบีน
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็พอใจกับตำแหน่งที่ได้นะคะ ทีแรกก็คือไม่ได้รู้สึกว่าที่ร้องไห้ไม่ได้รู้สึกเสียใจนะที่หนูไม่ได้
ค่ะ
แต่ก็รู้สึกยินดีกับพี่หลินมากๆ เพราะว่าคิดไว้แล้วว่าถ้าหนูไม่ได้อะไรเงี้ยหนูก็อยากแบบให้พี่หลินได้คุยกันไว้ก่อนหน้านี้ว่า ถ้าเกิดว่าเราได้จับมือกันน่ะพี่ได้หนูก็จะไม่เสียใจ หนูได้หนูก็จะดีใจพี่ก็จะดีใจด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกยอมรับกับทุกตำแหน่งที่ได้ในวันนี้ค่ะ เพราะว่าเหมือนเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็ทำออกมาได้ดีที่สุดใน part ที่วันนี้เราจะทำได้แล้วก็โอเคมากๆกับตำแหน่งที่ได้รับ
มีอะไรอยากจะบอกใครเป็นพิเศษไหมคะอยู่ตรงนี้
ก็อยากจะบอกแฟนๆนางงามทุกคนนะคะ ว่าถึงหนูจะแบบงงยิงกองแกงกองแกงอย่างนี้นะคะ
อ่า
แต่หนูก็คว้ามงมาให้ได้นะคะ
หลังจากนี้เพลงเราจะดังกว่าเดิมไหมลูก
ก็ดังกว่าเดิมก็จะเป็นจ้าบ on tour ทั่วไทย
อ่า
แล้วเดี๋ยวมีเพลงใหม่
เดี๋ยวมีเพลงใหม่ออกมาเลย
เอาสักท่อน
สักตอนหนึ่ง
จ้าบของแท้เนี่ยจ้าบของแท้ไม่ใช่จ้าบตัวปลอมหนูจ้าบของแท้จ้าบของแท้เนี่ยจ้าบของแท้หนูจ้าบตัวจริงตัวมาจากของแม่
อ่าเอามาที่พราด้าบ้างค่ะเป็นทีมภาคเหนือเป็นไงบ้าง
เอามีลูกเล่นทุกคนเลย
เออกลับมาครั้งนี้แบบว่าสำเร็จสูงสุดเหมือนกัน
ก็ ก็ถือว่าเป็นการกลับมาที่สมเขาเรียกว่าอะไร คุ้มค่าที่สุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นครั้งที่สามของหนูด้วย แล้วก็จริงๆ มันก็มีความรุ่มๆดอนๆเนาะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าช่วงแรกหนูอาจจะหายไปบ้างหรือว่าอะไรบ้างแต่จริงๆหนูไม่ได้หายไปไหนนะหนูร่วมกิจกรรมแล้วก็ถ้าใครเห็นหนูติดทุกแคมเปญแต่ว่าแสงมันอาจจะยังไม่ถึงหนู
ค่ะ
เต็มที่นะคะ แล้วพอมันได้เคลียร์เรื่องที่เราคาใจหรือเรื่องที่เราไม่สบายใจแล้วเราได้ปลดล็อกอะค่ะหลังจากห้องดำหนูก็บอกเลยว่าหนูก็ แบบว่าดับเครื่องชนเต็มที่นะคะ เพราะว่าภาคเหนือก็ยังว่าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือจริงๆทุกคนมีความสามารถหมด แต่คือสิ่งที่ด้า มั่นใจเลยว่าด้ามีแบบ มอบให้ทางองค์กรได้แน่นอนคือความ loyalty แล้วก็ด้ามั่นใจว่าความสามารถที่ด้ามีอะ จะเป็นปีที่สี่ให้ด้าได้ ใช่ด้าอาจจะทำอาจจะขายไม่เก่งเท่าคนอื่นตรงนี้ แต่ว่าสิ่งที่ด้ามีด้ามั่นใจว่าด้าทำเงินให้องค์กรได้แน่นอนซึ่งด้าก็ต้องขอบคุณพี่วัดจริงๆที่เห็นสิ่งนั้นในตัวหนูเราเลือกให้หนูเป็นเป็นคุณ
อันนี้เพราะ ลุคนี้มีส่วนที่ทำให้เรามาไกลขนาดนี้ไหมคะลูก
อ่า เหตุเกิดจากเมื่อวานค่ะคือเป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะหนูก็แบบมาซ้อมวันสุดท้ายหนูก็กะว่า
ค่ะ
เออ อะไรจะเกิดก็เกิด อยากทำอะไรก็ทำแล้วนาทีนั้นแบบมาซ้อมวันสุดท้ายขอแบบ
อืม ค่ะ
อยากทำในสิ่งที่เราเคยคิดไว้ว่าเฮ้ยถ้าเรามาแบบนี้มันจะเป็นยังไงนะดัน ดีเฉยกลายเป็นกระแสที่ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ซ้อมรอบรองไฟก็มงลงแล้วก็แบบว่าเออมันมันมันสร้างความมั่นใจให้ตัวเรามากขึ้น
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่า ตัดเลยแล้วกัน
ค่ะ
แล้วก็ตัดจริงๆนะคะ อันนี้อันนี้ไม่ได้ใส่วิกนะคะพี่พี
อ๋ออันนี้จริงๆอ๋อ
ใช่ค่ะตัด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 ก่อนขึ้นเวทีข้างหลังเลยค่ะ
จริง ค่ะอัน
จริงๆภาคเหนือมันเหมือนจะเลือกยากเราเรามองว่าตัวเรามีอะไรที่แบบทำให้บอสแบบ ถึงเรา
คือหนูว่าบอยเขาแค่อาจจะแบบขู่ๆไว้เฉยๆอะค่ะ แต่หมายเหมือนอยากให้หนูแบบฟิตฟิตมากขึ้นแบบว่าเร่งเครื่องหน่อยว่าเฮ้ยมันไม่มีใครนะ you แบบ you you ทำได้ you ต้องแบบพยายามมากกว่านี้ หนูก็เลยแบบรีบโชว์ให้เห็นเลยว่าหนูทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็น่าจะเป็นวันคอนเสิร์ตนะคะ ที่พี่วัดได้เห็นความสามารถของหนูแบบเต็มๆนะคะ เห็นความเป็นตัวเองความ natural จากหนูแล้วก็ความสามารถที่หนูจะสามารถตอบแทนองค์กรได้ด้วย
อันนี้ที่สุดของพาดายังหลุดมาสามครั้งแล้วได้ตำแหน่งนี้จะอยากจะไปต่ออีกไหมหรือว่ายังไง
คือ จริงๆ หนูว่ามันมาเกินที่หนูคิดด้วยซ้ำหนูว่าแค่ติวแค่หนูติดทีมอะก็มันก็เกินฝันแล้วอะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้หนูติด top ยี่สิบตลอดใช่ไหมคะปีนี้มัน แต่ว่าแค่ขยับขึ้นมาอีก step หนึ่งมันก็ดีแล้วนะคะสำหรับผลงานเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ก็ไฟแรงแล้วก็ผลงานดีแทบทุกคนนะคะ ซึ่งหนูเป็นคนหน้าเก่ามันก็ต้องทำงานหนักขึ้น
จริงๆก็กดดัน
มากขึ้นใช่ค่ะกดดันช่วงแรกยอมรับเลยค่ะแต่ว่าพอเราปลดปล่อยแล้วเป็นตัวเองมากที่สุดอะค่ะมันกลับกลายเป็นว่าสิ่งสิ่งที่เราเป็นตัวเองที่สุดนี่แหละค่ะมันทำให้เราโดดเด่น
อ่ะพี่เหมยบ้าง
เหมย
อ่าน้องเมย์
ลูกเป็นยังไงบ้าง
มาไกล
ลูก
ความรู้สึกพูดก่อนเลย
ขนาด รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ดีใจมากๆค่ะ เหมือนเหมือนตัวเองกำลังฝันอยู่เลยตอนนี้
ค่ะ
เมื่อวานยังยังยังเป็นเหมยที่คนดู สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อยู่เลย แต่ว่าวันนี้เราได้เข้าองค์กรแล้วสมอย่าง ปรารถนาแล้ว ขอบคุณป๊าป๊าขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณพี่ๆขอบคุณทีมงานมากมหาสารคามทุกคนแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่ช่วยเป็นกำลังใจที่ช่วยผลักดันหนูนะคะหนูรู้สึกว่า
ค่ะ
หนูจากนี้หนูจะไปทัวร์เกาหลีให้ฉ่ำเลยค่ะ
<laughs> เป็น T-Pop ด้วยนะ
นอกจากจะได้ตำแหน่งรองอันดับ
อ่าเอาสิ
อันดับสี่แล้ว เรายังได้ตำแหน่ง T-Pop ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ รอติดตามผลงานได้เลยนะคะ
จริงๆเอ่อเหมยอยากจะบอกอะไรกับคนที่แบบมองเราเป็นแรงบันดาลใจไหมเพราะว่าแบบเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกพูดถึงเรื่องอะไรหลายๆอย่างมาตลอด
คน เรื่อง body เรื่องอะไรอย่างเงี้ยลูก
ลี่โดนอะไรมา
ถ้าพูดตามความจริงคือหนูเก็บเขามาเป็นแรงบันดาลใจด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหลายๆคนบอกหนูว่าเพิ่งดูครั้งแรกเพิ่งซื้อของครั้งแรกจากนางงามคนนี้หรือว่าดูหนูเป็นไอดอลในเรื่องการลดน้ำหนัก หรือว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจ ความน่ารักความน่าเอ็นดู คือหนูเก็บคำพูดของเขาอะค่ะ มาเป็นแรงบันดาลใจ เพราะว่าถ้าสังเกตได้ว่าเรื่องดราม่าหนูก็ตีคู่กันมาเรื่อยๆ ซึ่งมันต้อง balance ให้อยู่นะคะว่าเราจะเอาจิตใจเราไปทางไหนดี เราจะมุ่งมั่นไปทางไหนดี ฉะนั้นหนูจึงขอบคุณเขามากๆ ถ้าไม่มีพวกเขาในวันนั้นก็คงไม่มีจิตใจในการสู้ในวันนี้ เรื่อง toxic ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าทำให้เราได้รู้จุดด้อยของตัวเองได้พัฒนาตัวเองได้เร็วมากขึ้น ส่วนกำลังใจก็สำคัญเหมือนกัน ให้เราได้มองได้รักตัวเองมากขึ้น ใช่
แสดงอะไรแสดงว่าสองสามวันที่ผ่านมาที่โดนถล่มเยอะๆไม่ได้มีผลกับการทำโชว์นี้เลยใช่ไหม
ไม่เลยค่ะ เพราะว่าด้อมของหนูทั้งสี่ด้อมคือให้กำลังใจมาก ๆ คือ no สน no care โฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แล้วก็โฟกัสอนาคตเท่านั้น
อยากจะบอกอะไรคนทางบ้านไหมคะครอบครัวหรืออะไรเป็นพิเศษไหม
จริงๆแล้ว
หนูทำได้แล้วนะ พ่อจะได้กลับบ้านแล้ว
เออ อ่ะโอเคอ่ะพี่หลินลูกแบบหลังจากนี้ต้องทำอะไรอีกเยอะเออคิดอะไรไว้คิดไม่ทันหรอกแต่ว่าอยากจะแบบบอกอะไรแฟนๆนางงามไว้บ้างไหม
ดีนะคะ
ก็ ฝากติดตามกันเรื่อยๆค่ะ อย่างที่หลินบอกว่าหลินเป็นคนที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองนะคะ ก็ ถ้ามีผลงานเพิ่มเติมมาก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะ ก็ยังต้องไปเวทีที่พม่ากันต่อนะคะก็อย่าลืมเลิกเชียร์นางงามคนนี้นะคะ
ขอถามเรื่องนึงนะคะน้องหลิน เห็นเห็นโพสต์เกี่ยวกับเรื่องคุณแม่ ยังไงบ้างลูก
ก็คุณแม่ตลอดระยะเวลาที่มาประกวดนะคะ คุณแม่ก็โกหกว่าเป็นลำไส้อักเสบแล้วก็ผ่าตัดเราก็งงอยู่ว่าเป็นแค่ลำไส้อักเสบผ่าตัดทำไมสรุปก็คือคุณแม่เป็นมะเร็งลำไส้ค่ะ แต่ว่าจริงๆหลินเป็นคนที่แยกแยะได้มากๆ แต่ว่าหลินแค่ไม่ชอบที่เขาโกหก เฉยๆแต่ว่าก็เข้าใจแหละเพื่อความสบายใจแต่ว่าสุดท้ายหลินก็รู้อยู่ดี แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ หลิน เอ่อถดถอยเรื่องกำลังใจค่ะ แต่แค่เป็นห่วงเขามากกว่า
จริงๆเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนที่จะ ไป final มีประมาณสองสามวัน
ใช่ค่ะ
แล้วเราได้คุยกับคุณแม่เราได้
คุยโทรคุยกันตลอดค่ะ แม่ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวแบบผ่าตัดเสร็จเขาเอาผลตรวจไปตรวจนะว่า ไอ้มะเร็งก้อนเนี้ยออกไปจากร่างกายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ซึ่งอันนี้ก็รอติดตามผลอยู่ค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ ความมงจะได้เอาไปบอกแม่เผื่อแม่แบบดีใจหลุดออกจากลำไส้ไปเลย
มีกำลังใจเลย
<laughs>
มีมีใครบนอะไรไหมลูก เออพี่หลินนะก่อนก่อนมีอะไรบ้างไหมลูก
ไม่มีเลยค่ะหลินเป็นคนไม่บนบาน
ไม่มีไม่มี อ่า
ใบเฟิร์นล่ะลูก
เหมือนกันค่ะ
เออปีนี้แปลกมาก
เออ
ใช
กลายเป็นมานั่งนึก
ปีนี้ไม่มีใครมูเลย
่
แล้วแบบเฮ้ยหนูไม่ได้บน
ใช่ไหม
หนู
อ๋อ
เลยนี่
ค่ะ
คุณเหมยคุณเหมย
หว่า
เอาคุณเหมย
มูอะไรไหมลูก
หนูคือไหว้ศาลหลักเมืองค่ะ
อ่า
แล้วก็ไหว้พระพิฆเนศด้วย แล้วก็มีสีผึ้งด้วยค่ะ คือ ถ้าเป็นเรื่องบนนี่ก็คือว่า จะจะรำถวายแล้วก็มี อ่าไผ่ค่ะ
อ่า อ่าอ่า
คือไม่เคยบนไม่เคยที่ไหนเลย เอาทุกทางค่ะ
อ่ะสุดท้ายเนาะพี่หลินเอ่ออยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหม
ขอบคุณบอสณวัฒน์ อิสระไกรศีลนะคะ แล้วก็ขอบคุณแทนทุกคนด้วย เพราะว่าการที่เราได้มายืนอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่บอสมอบให้เรามากๆเลยนะคะ แล้วก็ เอาจริงๆขอบคุณคนรอบข้างทุกคนที่ไม่ toxic ใส่เราก็พอค่ะ เพราะว่า เป็นนางงามเนาะเจอแต่เรื่อง toxic toxic วันนี้ก็เชิญเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรเราก็สนแต่คนที่เขารักแล้วก็
ดราม่า
support เราอย่างเช่นแฟนๆทุกคนบางคนก็เนี่ยมานั่งรอพวกเราแล้วนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องขอบคุณองค์กรเป็นหลักก่อนที่มองเห็นประสิทธิภาพในตัวของเรา
มิสมิสแกรนด์คนใหม่อาจจะถูกคาดหวังเรื่องกระดานหุ้นเรื่องของรายได้เรื่องของอะไรอยากจะพูดอะไรตรงนี้ไหมลูก
คนต่อไปหมายถึงจีน่าเหรอ
ของของหนูนั่นแหละค่ะ
ใครหนู
อ๋อไม่ไม่กดดันค่ะเราอยู่ใน
คนใหม่คนใหม่คนใหม่
หมด
เราชัดเจนมาแต่แรกเรื่อง business ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องกระดานหุ้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ต้องเจอนะคะ ก็ มีหน้าที่อย่างเดียวค่ะทำให้กระดานหุ้นขยับเป็นสีเขียว มีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
สุดท้ายแนะนำตัวหน่อยลูกมิสแกรนด์ไทยมิสแกรนด์ไทยแลนด์
ท้ายให้แนะนำตัว โอ
ว้าว
อุ้ย
้ ย
หลินมา
ครั้งแรก
เปลี่ยนใหม่แล้วนะไม่ใช่ภูเก็ตแล้วนะ
คิดแล้วยัง
สไลด์ทอทางไม่ใช่
ไม่เอาสดเลยเพราะเราสดอยู่แล้ว
สไลด์ทางยอยักษ์
มาลินชรานันท์ Miss Grand Thailand
เก่งมาก เก่งมากขอบคุณค่ะ
โอเค
อินเสิร์ตลูกสวยๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยิ้มสวยๆ
พร้อมรับเนาะ